ပြင်ဆင်နိုင်ဖို့အတွက်
Timeline Suthichai Yoon อาทิตย์นี้ วิเคราะห์การเมืองพม่า ท่าทีอองซานซูจี รณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญรอบใหม่ ท้าทายอำนาจทหาร
ถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยองซานซูยีไม่มีทางได้เป็นประธานาธิบดี เข้ามาตรา 59 ว่าถ้าคุณยังมีญาติเป็นต่างด้าวอยู่ คุณไม่สามารถมีตำแหน่งสูงสุดทางการเมืองของพม่าได้
เผยชีวิตผจญภัยช่างภาพระดับโลก เจฟฟ์ ไวเนอร์ เจ้าของภาพประวัติศาสตร์ Tank Man
ที่เจรูซาเล็มครับ อันนี้ก็คือตอนสงครามอ่าวเปอร์เซียครับ
ช่างภาพต่างประเทศหลายคนเนี่ยพอถ่ายรูปได้และกำลังถูกไล่ล่าเนี่ยก็ต้องวิ่งเข้าไปในเขตนี้แหละ
เลือกข้าง การุณยฆาต สิทธิ์เลือกตาย ท้าทายจริยธรรม
เนี่ยก็มีแต่ความตายรออยู่เท่านั้น เรื่องของสิทธิที่จะตัดสินใจตัวเองได้เลยครับว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไป หรือว่าจะยอมตายซะดีกว่า
ใครกันแน่ที่เห็นแก่ตัว เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ตัดสินใจว่าจะอยู่หรือไป ก็ไม่ใช่ตัวคนไข้ทั้งหมดอยู่ดี
วินาทีสุดท้ายของเขาเป็นวินาทีที่มีความสุขหรือเปล่าล่ะครับแทนที่เขาจะเลือกที่จะมีความสุขกับบั้นปลายในเวลา
Timeline Suthichai Yoon อาทิตย์นี้ 1 ทุ่มตรงทาง Nation TV ที่นี่ที่เดียว